สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมื้อนี้กินหยังวะติ แกงวุ้นเส้นใส่อกไก่แบบลาวๆนี่คุณคำใหญ่ๆเห็นบ่ ลุย อืม แซ่บหลาย สุกตามค่ะ อือหือ คำหนึ่งคำหนึ่งเน้นๆเน้นๆไก่เน้นๆวุ้นเส้นค่ะ มา เห็นไหม มาค่ะ ลุย อืม อร่อยมาก มากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้แซ่บแบบมัมได้นี่ค่ะแกงอกไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ แกงลาวๆหวานเฮาเนาะผิดแต่ว่ามีผักอีตูคุณบ่มีก็บ่ใส่ค่ะใส่เท่าที่มีค่ะ เนาะ เครื่องครบทุกอย่างค่ะแต่ผักอีตูค่ะมาค่ะมากินนำกัน แกงอกไก่ใส่วุ้นเส้นจ้า มามาแซ่บๆนำกันจ้า เบิงเบิงคุณเบิง อืมมาค่ะ กินนำกัน สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมื้อนี้เนาะได้หยังกินวะตี นี่ค่ะแกงอกไก่ใส่วุ้นเส้นคุณ แกงแบบลาวๆเฮาค่ะขาดแต่ผักอีตูเด้อบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะใส่นอกนั้นเครื่องครบหมด มาซิมกันเลยจ้า อืม แซ่บหลายค่ะ แกงอกไก่ใส่วุ้นเส้นเพิ่นนะคุณวุ้นเส้นเห็นบ่ อือหือ มากินด้วยกันเลยจ้ามื้อนี้ อาหารจานเดียวอีกแล้วเด้อ <laughs> กินผู้เดียว <laughs> มาค่ะ ควันห่วยๆ อืม แซ่บๆ อืม ค่ะเห็นไหม อืม มาค่ะมากินนำกัน ได้อีหยังกินน้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปค่ะ เนาะ ฝั่งเอเชีย ได้หยังกินข้าวกันเนาะค่ะทางนี้อยากกินแบบ แกงวุ้นเส้นลาวๆบ่อยากใส่กะทินะคะ ลุย อืม <laughs> ค่ะ ว้าว อืม คำโตๆไปเลย อร่อย อืม อืม แซ่บค่ะ สดหอนๆแห้งแซ่บ มื้อนี้มีเรื่องตลกมาบอกให้ฟัง คือแบบว่า อืม หมอนัดให้ติ๊กไปหาหมอเนาะ ก็คือตรวจ อ่า เรื่องของผู้หญิงนั่นล่ะค่ะ เออ อ่ะ อืม หมอก็นัด นัดซุปีล่ะค่ะ เนาะ นัดทุกปี คือหมออยู่นี่ เมืองไทยเฮานะคะ คือยาคุมติ๊กมันเบิด ยาคุมกำเนิดติ๊กเบิดนะคะ ติ๊กก็เลยต้องไปหาหมอ เพื่อที่จะเอาใบออก ใบออกมาเพื่อซื้อยาในร้านขายยานะคะ คืออยู่เยอรมันนี่ หรืออยู่ในยุโรปติ๊กก็บ่มั่นใจนะ แต่ว่าเยอรมัน คุณบ่สามารถย่างไปร้านขายยาแล้วบอกว่าซื้อยาคุมแน่ บ่ได้นะคะ แต่เมืองไทยน่ะได้ เจ้าของก็ต้องไปหาหมอนะคะ อืม ไปหาหมอ หมอก็ตรวจเบิดละค่ะ ตรวจหน้าอก ตรวจช่วงล่างนะคะ เป็นมะเร็งบ่จั่งซี้ ตรวจทุกอย่างจึงค่อยสิออกใบอ่าซื้อยาคุมนะคะ ให้วัดความดันคุณ คิดเบิ่งแค่จะซื้อยาคุมนะ เออ ไปผู้เดียวบัดตานี้ ภาษาก็บ่ค่อยแข็งแรง แฟนบ่ว่าง แฟนเฮ็ดงานนะคะ ช่วงนี้งานยุ่ง ก็เลยไปคนเดียวค่ะ ส่งลูกแล้วก็ไป ไปแล้วหมอก็เว้าอังกฤษได้นิดหน่อย หรือเขาเว้าได้เขาบ่อยากเว้าก็บ่ฮู้ เฮาก็เว้าภาษา <laughs> ด้อยได้นิดหน่อย เว้าบ่ได้หลายก็ไปค่ะ ไปแบบลุยเดียวเลยค่ะ เออ ไปยื่นบัตรเนาะ บัตรประกันสุขภาพ ยื่นบัตร ก็บอกว่ามีนัดนะคะ เออ เขาก็ว่า เออ นั่งรอแป๊บนึงสิ เขาก็เอาใบมาให้อ่าน ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็ง เพราะว่าเฮาอายุหลายเนาะ เออ ปัตตานีเข้าไปหาหมอค่ะ ก็นึกว่าสิเอ็นไปบอกหมอว่าแค่ต้องการยาคุมอ่ะ ก็จะหยุดก็จะไม่ตรวจอะไรนะคะหารู้ไหมบอคุณ ถอดเสื้อออกค่ะ เราจะตรวจเต้านมให้คุณเป็นมะเร็งเต้านมไหมทางเด็กก็เฮ้ยต้องตรวจน้ำเหรอพอเขาไปหาหมอเนาะเจอกับหมอหมอก็ใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสคุณหมอผู้หญิงนั่งคุยแป๊บนึงว่าคุณต้องการอะไรเขาถามเฮาเนาะอืมก็บอกว่าฉันต้องการยาคุมยาคุมฉันสิเบิดเดือนนี้ เขาก็ว่าฉันให้เธอเลยบ่ได้นะ เธอต้องตรวจร่างกายก่อน เออ ตรวจมะเร็งก่อนว่ามีเชื้อมีหยังบ่อิหยังสินะอืมก็โอเคค่ะ ก็บอกว่าให้ไปถอดเสื้อออกจะตรวจเต้านมก่อน อืมเอาไปถอดออกค่ะ อายก็อายเนาะไปถอดออก เสร็จแล้วพ่อตรวจแล้วเออโอเคดีมากว่าซั่นบ่มีปัญหา ก็นึกว่าสิแล้ว ไม่นะ ตรวจข้างล่างด้วยว่าซั่นอืมของก็เลยอ่ะไปจัดการปลดเปลื้องผ้าค่ะ ขันขายังให้เขาตรวจ เขาก็ตรวจละเอียดแล้วเขาก็ตรวจหาเชื้อล่ะค่ะ เขาก็บอกว่าเออถ้าอันเดือนมิถุนาฉันสิโทรหาเธอถ้าเธอมีเชื้อจะเป็นมะเร็งแต่ฉันบ่โทรหา เธอกับบ่ต้องมาหาฉันเออปีหน้าจังมาว่าซั่นบอกจังซี่มาตรวจอีกเทื่อนึง แต่ถ้ายาคุมเบิดกะมาขอใบไปซื้อได้เลย ช่วงต่อไปแต่ว่ามาตรวจน่ะคือปีหน้า ติ๊กก็โอเคเออก็นึกว่าสิแล้ว ก็บอกว่าไปเอาใบสั่งยาเด้ออยู่เคาน์เตอร์ว่าซั่นก็ไป ไปเอายา ข้าวหนึ่งพยาบาลอยู่เคาน์เตอร์ว่าไปวัดความดันด้วยค่ะว่าซั่นอืมก็คิดในใจ กูแค่อย่างกรแค่ยาคุมนี่นะ คือหลายขั้นตอนแท้ <laughs> เข้าใจแม่นบ่คะแค่ยาคุมบ้านกูนะเนาะขอโทษที่เว้าบ่สุภาพเด้อค่ะไอ้ความคิดเจ้าของตรงๆอะเนาะอยู่บ้านกูนะกูย่างเข้าร้านขายยากูก็ซื้อยาคุมแน่ล่ะก็แล้วบ่ต้องมาตรวจหยังแบบนี้ แต่มันก็ดีค่ะ ถ้าแนถ้าแนมอีกด้านนึงมันก็คือมันดีต่อต่อเฮาเองเนาะเขาก็จะมีใบนัดหยังใบหยังมาหาเฮาเนาะเออนั่นล่ะติ๊กก็เลยอยากหัวน่ะอืมยากแท้ๆ <laughs> จำพอเรื่องมันปล่อยพากันมีลูกหลายอยู่นี่ว่าคิดในใจนะอันล่ะ จังว่ามันบ่คือบ้านเฮาเด้อค่ะ หมออยู่นี่เนาะคุณสิย่างดงๆไปซื้อยาเลยก็บ่ได้เดะยาบางชนิดต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ จังว่าประสบการณ์ไปหาหมอผู้เดียวก็ตื่นเต้น ตื่นเต้น อืม <laughs> หมอก็ว่าเจอกันครั้งหน้านะคะ ก็เลยว่าค่ะ ก็เลยว่า <laughs> นี่แหละค่ะอร่อยฟังซื้อยาคุมซื่อๆก็ได้เขาจกเขากำเบิดอโลดค่ะ อืม <laughs> จังว่า <laughs> แต่จากหัว หมอก็ยังมาบอกเลยเธอผิดนัดกับฉันนะครั้งหนึ่งแมนอยู่เพราะว่าแฟนติ๊กบบอกว่าติ๊กมีนัดกับหมอแล้วลืมมือสินะก็เลยเออข้ามไปช่วงโควิดนั่นแหละก็เลยไปหาเราแล้วก็ว่า ฉันต้องจับเธอตรวจทุกอย่างนะ เพราะมันนานแล้วว่าสั้นนี่ค่ะอืมนี่ค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะกลับไปเยี่ยมบ้านทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปไปเฮ็ดกินด้วยค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่อกไก่แบบลาวๆบ้านเฮาค่ะ อือฮึจังใดมาพอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย